กิ๊กเดี๋ยวเสร็จจากตรงนั้นฉันมีงานใหม่นะที่ประชุมมาเมื่อวานเนี่ยส่งเมลให้แกละ
Okay.
เจ้านายนะไม่ใช่เจ้าที่เนี่ยจะใช้ลูกน้องทีมันทำหน้าเหมือนงวดที่แล้วเราใบ้หวยให้ไม่ตรง อ่ะว่าปัญหาเดิมๆถ้ามันทำงานได้ไม่ดีแกก็ลองเปลี่ยนตัวดูสิ อ่ะเป็นบ่อยเลยเหรอถ้ามันดื้อนะแกก็บีบออกเลย เออแค่นี้แหละฉันทำงานละ
<laughs> พี่หม่องงานที่พี่หม่องส่งมาเดี๋ยวหนูทำให้เลยเย็นเนี้ยได้
แกทำงานเก่าแกให้เสร็จกันก็ได้พรุ่งนี้ค่อยมาเคลียร์
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีพรุ่งนี้ก็ทำงานของพรุ่งนี้เดี๋ยวเย็นนี้หนูหอบกลับไปทำที่บ้านให้เลย
อ่ะ ตาลอย่าบีบแล้วสิวอ่ะเดี๋ยวมันเป็นรอยเออน่ะเดี๋ยวเย็นนี้ฉันเอายาแต้มสิวสำหรับสิวดื้อยาไปให้เออเออ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่กับแคมเปญพิเศษของ GURUCHECK นะคะ ที่จะมาให้ความรู้แล้วก็แชร์ผลิตภัณฑ์ในการรักษาสิว ศุกร์นี้เป็น อี พี สอง แล้วนะคุณเราจะอยู่กันยาวๆเลยนะคะ ยาวไปถึง สี่ อี พี นะ ก็คือปลายเดือนมิถุนายนเลย แล้วก็อย่างที่หม่องได้แจ้งตั้งแต่ อี พี แรกนะคะ ว่า GURUCHECK ร่วมกับ เพียวรี่ เนี่ยเรามีกิจกรรมดีๆนะ ที่จะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็ดูแลคุณคุณที่มีปัญหาสิว แบบส่วนตัวกับเภสัชกรนะคะ รับสมัครคุณคุณที่เข้าร่วมโครงการ สิบ คนนะเดี๋ยวหมองไปบอกกติกาตอนท้ายคลิปเนาะแต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเข้าเรื่องของเราก่อน
Okay.
คุณคุณที่เป็นสิวอ่ะหมองว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะต้องเคยใช้ยาแต้มสิว แล้วก็มักจะมีปัญหาก็คือใช้ยาแต้มสิวแล้วสิวไม่ยุบ รีวิวนี้นะคะหมองรวบรวมสาเหตุที่คุณคุณใช้ยาแต้มสิวแล้วไม่หายมาให้นะหมองรวบรวมมาได้ประมาณสามข้อดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ส่วนผสมในยาแต้มสิวเนี่ยฆ่าเชื้อได้ไม่ครอบคลุม ข้อสองก็คือสิวดื้อยาแล้วก็ข้อสามเนี่ย texture ของผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาไม่ได้เกาะผิวนะ มันทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ไม่ดี เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกันนะคะ ข้อแรกส่วนผสมของยาแต้มสิวเนี่ยฆ่าเชื้อได้ไม่ครอบคลุม เชื้อที่เป็นสาเหตุของสิวเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อ P. acne แต่จริงๆก็มีเชื้อแบคทีเรียอื่นนะคุณคุณที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นเชื้อ Staphylococcus aureus เชื้อ S. epidermidis อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้น ดังนั้นยาฆ่าเชื้อสิวที่ดีเนี่ยจะต้องมีตัวยาที่สามารถไปยับยั้งเชื้อเหล่านี้ที่หมอพูดถึงเนี่ยได้ครอบคลุม ข้อสองสิวดื้อยา เนื่องจากว่าส่วนผสมของเจลแต้มสิวส่วนใหญ่เป็นยาฆ่าเชื้อนะคะ อย่างเช่นอีริโทไมซิน คลินดาไมซิน ซึ่งใช้ไปสักพักเนี่ยก็มีโอกาสที่จะดื้อยาได้คุณสังเกตไหมว่าตอนแรกที่เราใช้ยาแต้มสิวเนี่ยใช้แล้วสิวยุบนะ แต่ใช้ไปสักพักแล้วมันเริ่มไม่ยุบแล้วอะแปลว่ามันดื้อยานะคะ ดังนั้นถ้ายาหรือว่าเจลแต้มสิวที่มีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาตินะ หรือว่าสารที่สามารถออกฤทธิ์ลดการอักเสบได้เนี่ยก็จะมาช่วยรักษาสิวดื้อยาได้ ข้อสุดท้ายก็คือผลิตภัณฑ์ไม่เกาะผิวนะคะทำให้ยาออกฤทธิ์ได้ไม่ดี ยาทานเป็นยาที่ออกฤทธิ์เฉพาะที่เนาะ การที่มันจะฆ่าเชื้อสิวได้เนี่ยค่ะ ตัวยามันจะต้องเกาะอยู่บนหัวสิวให้ได้นานที่สุด เพื่อที่ยาจะได้ดูดซึมเข้าไปแล้วก็ฆ่าเชื้อได้ใช่ไหมคะ โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นรูปแบบเจลเนี่ยก็มักจะออกฤทธิ์ได้ดีกว่าที่เป็นรูปแบบโลชั่น ด้วยเหตุผลที่ว่ามันเกาะผิวได้ดีนี่แหละ ดังนั้นยาแต้มสิวที่หมอจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็ตอบโจทย์ได้ครบทั้งสามข้อนะ นั่นก็คือตอนนี้ค่ะ PEURRi Rapid All Acne Clear Gel นะ ตัวนี้นะคะ เขาจะอยู่ในกล่องนั้นคุณกล่องจะออกแนวเป็นสีขาวแดงหมองเคยแกะให้ดูแล้วนะ อี พี ที่แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีหลอดเป็นหลอดเจลแบบนี้ จริงๆหม่องรีวิวไปตั้งแต่ อี พี ที่แล้วแล้วนะคะว่า เพียวรี่ เจลเนี่ยสามารถรักษาสิวได้ที่ต้นเหตุของการเกิดสิวเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คสูตรของยาแต้มสิวตัวนี้กันนะคะว่ามีส่วนประกอบของอะไรนะและสามารถฆ่าเชื้อสิวได้ยังไง สูตรนี้มีสารที่รักษาสิวโดยไปยับยั้งที่ต้นเหตุของการเกิดสิวหลักๆถึงสี่ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งจริงถือว่าเยอะมากนะคุณเมื่อเทียบกับเจลแต้มสิวทั่วไปในท้องตลาด จุดเด่นของสูตรนี้ก็คือเขามีสารแอคนาไซลิกนะคุณที่เป็นนวัตกรรมรักษาสิวซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ เพียวรี่ เจลโดยแอคนาไซลิกเนี่ยค่ะเกิดจากการรวมตัวของสองสารนะคะก็คือแอคนาซิดอล บี จี สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ salicylic acid สองเปอร์เซ็นต์ salicylic acid เนี่ยนอกจากจะช่วยผลัดเซลล์ผิวและช่วยลดการอุดตันแล้วนะยังมีรายงานว่าสามารถลดการอักเสบของ sebocyte หรือว่าต่อมไขมันได้อีกด้วยค่ะส่วนแอคนาซิดอล บี จี นะคะที่ได้จาก Royal Jelly หรือว่าน้ำนมผึ้งนะก็สามารถที่จะไปควบคุมความมันแล้วก็ลดสาเหตุของการเกิดสิวได้สูตรนี้เขายังใส่สารต้านเชื้อแบคทีเรียมาถึงสองตัวนะคุณนั่นก็คือ tea tree oil นะคะแล้วก็ Mangosteen Extract จริงๆหม่องเคยพูดคร่าวๆไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะแต่เดี๋ยววันนี้หม่องรวบรวมข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อสิวของสารสองตัวนี้ค่ะ Tea tree oil เนี่ยถือว่าเป็น botanical medicine นะคุณสามารถที่จะยับยั้งเชื้อ P. acne ได้โดยมีการทดลองนะคะให้อาสาสมัครที่เป็นสิวเล็กน้อยเนี่ยไปจนถึงปานกลางทาเจลที่มีส่วนผสมของ tea tree oil เป็นเวลา สิบสอง สัปดาห์นะคะจากการทดลองจะเห็นว่า tea tree oil สามารถที่จะลดจำนวนของสิวลงได้จริงแถมยังมีรายงานว่า tea tree oil สามารถที่จะยับยั้งเชื้อ Staphylococcus aureus นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเชื้อที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวได้ด้วย Mangosteen Extract หรือว่าสารสกัดจากมังคุดนะคะมีรายงานว่าสารนี้นอกจากจะสามารถที่จะยับยั้งเชื้อ P. acne นะคะยังสามารถที่จะยับยั้งเชื้อ S. epidermidis ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุของการเกิดสิวได้ในแง่ของการยับยั้งเชื้อเนี่ยนะคะคุณหม่องถือว่า เพียวรี่ เจลเนี่ยสามารถที่จะทำได้ดีนะเนื่องจากสูตรนี้เขารวบรวมสารต้านเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวมาได้ค่อนข้างครอบคลุมคุณคุณที่เคยใช้เจลแต้มสิวที่เป็นแบบฆ่าเชื้อหรือดื้อยานะก็สามารถที่จะมาใช้สูตรนี้ซึ่งเป็นสารสกัดจากธรรมชาติได้แล้วก็อย่างที่หม่องได้บอกอะค่ะว่าเขาไม่ได้มีแค่สารที่มาช่วยในเรื่องของการยับยั้งเชื้อนะยังมีสารที่มาช่วยลดการอักเสบของต่อมไขมันได้อีกด้วยหลายคนเป็นสิวไม่พอนะยังทิ้งรอยดำไว้ด้วยนะคะสูตรนี้เขาใส่สารที่ช่วยลดรอยดำซึ่งเกิดจากสิวเนี่ยมาสามตัวด้วยกันนะคะคุณตัวแรกก็คือ Dragon Blood Extract หรือว่าสารสกัดเลือดมังกรนะซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยนะคะเขาค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการลดรอยสิวมี Allium Cepa Extract หรือว่าสารสกัดจากหัวหอมนะคะที่มาช่วยลดรอยดำได้อีกแรงมี Snail Secretion Filtrate นะหรือว่าสารสกัดจากเมือกหอยทากนะคะที่นอกจากจะมาช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างคอลลาเจนให้ผิวชุ่มชื้นแล้วเนี่ยนะคะยังมีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์อ่อนๆนะก็ช่วยลดรอยดำได้ด้วยผลิตภัณฑ์เป็นรูปแบบเจลใสนะคุณมีความอุ่นนิดๆนะคะกลิ่นหอมสูตรนี้เจลเกาะผิวได้ดีนะคะทำให้ยาเนี่ยสามารถที่จะตรงเข้าไปออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อสิวได้ดีมองว่าผลิตภัณฑ์แบบเจลเนี่ยฆ่าเชื้อสิวได้ดีกว่าแบบโลชั่นนะคุณเพราะว่าอย่างที่บอกว่าโลชั่นมันไม่ค่อยเกาะผิวนะคะแต่ว่าโลชั่นเขาก็มีข้อดีในแง่ของการที่เขาใช้ทาฆ่าเชื้อสิวในบริเวณกว้างๆนะอย่างเช่นสิวที่หลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะครั้งก่อนเนี่ยหมองเคยรีวิวผลไปแล้วเนาะหมองแต้มกลางคืนนะคุณคุณตื่นมาตอนเช้าก็ยุบลงมาส่วนวันที่สองก็ตามรูปเลยก็คือตุ่มสิวยุบลงและนะคะแล้วก็หลังจากที่สิวยุบเนี่ยรอยแดงหายก็ไม่เหลือรอยดำซึ่งปกติหมองเป็นคนที่เวลาเป็นสิวเนี่ยจะทิ้งรอยดำไว้แต่นี่คือไม่มีนะเลิศมาก สรุปว่า PEURRi Rapid All Acne Clear Gel เนี่ยช่วยเรื่องสิวอะไรได้บ้าง เขาก็ช่วยเคลียร์ได้ทุกสิวนะคะ โดยเฉพาะสิวอักเสบเนี่ยก็ช่วยลดการอักเสบได้นะ ทาแล้วรู้สึกได้เลยว่าเจ็บน้อยลง สิวยุบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถทาได้ตั้งแต่ตอนที่เริ่มอักเสบเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่เริ่มมีตุ่มเล็กๆนูนๆ แล้วก็มีรอยแดงนะคะ ทาได้เลย หม่องให้ทริคนิดนึงนะคะคุณสำหรับคุณๆที่เป็นสิวอักเสบแล้วก็อยากให้ยุบไวๆเนี่ยนะคะ ให้ใช้เข็มที่ซื้อตามร้านขายยาค่ะ มาเจาะหัวสิวอะเจาะนิดนึงนะ เพื่อให้หัวสิวเปิดนะคุณ จากนั้นให้ใช้เพียวรี่เจลเนี่ยแต้มได้เลย ตัวยาเนี่ยเขาจะได้ซึมเข้าไปเพื่อฆ่าเชื้อสิวได้เร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าอย่าเค้นนะคะ แค่เจาะนิดเดียวก็พอ เข็มที่ใช้แล้วต้องทิ้งเลยนะ อย่าเอามาใช้ต่อเดี๋ยวติดเชื้อนะคะ ส่วนนี้เขายังลดโอกาสในการเกิดสิวใหม่ เพราะอย่างที่บอกว่าเขามีส่วนผสมของสารที่เข้าไปรักษาสิวตั้งแต่ต้นเหตุได้ด้วยนะคะ ฟื้นฟูแผลสิวนะ ก็ช่วยลดโอกาสในการที่สิวจะทิ้งรอยดำ เพราะว่าเขาขนสารที่ช่วยในการลดรอยดำมาถึง สาม ตัวนะคะ ก็คือ Dragon Blood Extract Allium Cepa Extract นะ แล้วก็ Snail Secretion Filtrate นะคะ ไซส์นี้ แปด กรัมนั้นคุณราคา สองร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ คุณคุณที่สนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อได้ที่เพจเพียวรี่นะ ที่ Watsons นะคะ มีทั้งที่แบบออนไลน์และแบบสาขา หรือจะเป็นที่ Tsuruha หรือว่าที่ Beautrium ก็ได้นะคะ เดี๋ยวหม่องใส่ลิงก์ช่องทางการซื้อไว้ในแคปชั่นให้ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าตอนนี้GURUCHECK ร่วมกับเพียวรี่มีโครงการปรึกษาปัญหาสิวกับเภสัชกรแบบส่วนตัวฟรีนะคะ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ของเพียวรี่ใช้ฟรีด้วย รับสมัครคนที่สนใจนะ เข้าร่วมโครงการ สิบ คน โดย สิบ คนนี้ค่ะ จะมีเภสัชกรดูแลตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนเต็มนะคะ กติกาก็คือให้กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วก็ให้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าเป็นสิวแบบไหนนะ อย่าลืมถ่ายภาพหน้าตอนที่เป็นสิวส่งมาด้วยนะคะ เพื่อใช้ในการพิจารณานะอ๋อใส่เบอร์โทรด้วยนะคะ เผื่อใช้ในการติดต่อกลับหม่องขอให้เข้ามาเล่นทาง Facebook แล้วกันเนาะ ประกาศผลผู้โชคดีที่ได้เข้าร่วมโครงการ สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้นะคะ สำหรับคุณๆที่มีปัญหาสิวก็อย่าลืมเข้ามาเม้าท์มอยกันนะคะ และถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยาหม่องก็ฝากกด Subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณคุณรักสำหรับวันนี้กูรูยาหม่องไปแล้วค่ะ